สวัสดีครับวันนี้มาพบกับปุ้มปุ้ยฟรีสไตล์อีกแล้วครับ เรามาดูน้ำมันเครื่องเก่าแล้วครับวันนี้ น้ำมันเครื่องเก่านะครับ ห่างหายไปนานครับ ไม่ก็มีเวลาลงคลิปนะครับ เหมือนเดิมครับใครสนใจอยากจะขายติดต่อเข้ามาได้ ศูนย์หกสองหกสี่แปดสองหกสองเจ็ด และศูนย์แปดเจ็ดห้าสองเก้าสองเจ็ดสองนะครับ ห่างหายไปนานครับ ติดภารกิจหลายอย่างครับ เราจะไปต่างจังหวัดไปหาน้ำมันไปหาเก็บน้ำมันที่ต่างจังหวัดนะครับที่ลูกค้าโทรมา จะอยากจะขายน้ำมันเครื่องเก่าก็ติดต่อมาครับ บริการรับซื้อถึงที่นะครับ ใกล้ไกลเราไปหมดนะครับ ส่วนมากเป็นภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ก็มีนะครับทีมงานของเรา เครือข่ายเรา แทบจะทั่วประเทศนะครับ มีเยอะมีน้อย ติดต่อเข้ามาดูครับ วันนี้น้ำมันในโรงงานครับวันนี้ ช่วงราคาขึ้นเราก็ขึ้นให้นะครับช่วงราคาลงเราก็ปรับลงนะครับ ราคาไม่แน่นอนครับช่วงนี้ เศรษฐกิจบ้านเรา เช็คน้ำนะครับของเราเช็คน้ำอยู่ครับ เรามาดูเอานะครับ เนี่ยคนหนึ่งกองบนรถ ตัดไปครับวันนี้ก็น่าจะเต็มรถนะครับเท่าที่นัดไว้ ใครๆติดต่อมาครับเผื่อหลัง ถ้าเราผ่านแล้วก็แวะเอาให้ครับแต่ผมว่ามีไม่เยอะ ถ้ามีเยอะแล้วก็ ไปรับซื้อเองครับ ง่ายนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ โทรมาติดต่อสอบถามดูโทรมาปรึกษาได้ครับ รับซื้อน้ำมันเครื่องเก่านะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับสั้นๆครับวันนี้ ขอหอมปากหอมคอครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ